สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะตุ๊กจะมารีวิวที่ดินแบ่งขายที่วังกระโจมอำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายกนะคะ เราเปิดภาพกันด้วยวิวเขาสวยๆนะคะ วิวเบื้องหน้าของท่านนี้นะคะ คือวิวเขาใหญ่ค่ะ และเบื้องล่างของเรานี้นะคะ คือที่ดินแบ่งขายนะคะ เราเปิดขายที่ดินนะคะ ที่ดินเงินผ่อน สามถึงห้า ปีค่ะ แปลงละประมาณ สองร้อย ตารางวานะคะ ราคาตารางวาละ สี่พันแปดร้อย บาท ถึงราคาตารางวาละ ห้าพันแปดร้อย บาทนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจที่ดินแบ่งขายนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า นะคะ หากท่านชื่นชอบบรรยากาศแบบนี้นะคะ โอบล้อมไปด้วยวิวเขา และโอบล้อมไปด้วยลำน้ำนะคะ ที่ให้ความรู้สึกผ่อนคลาย ความรู้สึกสดชื่นนะคะ บรรยากาศแบบนี้นะคะ หาได้ยากแล้วนะคะ กับตอนนี้นะคะ ถ้าท่านชื่นชอบและอยากซื้อที่ดินเก็บไว้ให้เป็นมรดกแก่ลูกหลานนะคะ สนใจติดต่อคุณตุ๊กเลยนะคะ เราเปิดให้ผ่อนกันยาวๆเลยค่ะ สามถึงห้า ปีนะคะ เงื่อนไขของเราก็ง่ายมากๆเลยค่ะ วางดาวเพียงแปลงละ ห้าหมื่น บาทนะคะ คุณก็เข้ามาใช้ประโยชน์ในที่ดินได้แล้วค่ะ ที่ดินแต่ละแปลงนะคะ ราคาก็ล้านต้นๆค่ะ หากท่านใดนะคะ ชื่นชอบที่ดินแบบนี้นะคะ ต้องการเนื้อที่เท่าไหร่นะคะ โทรเข้ามาคุยกันค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็ได้ปลูกต้นทานตะวันสวยๆนะคะ ไว้รอต้อนรับลูกค้าทุกท่านที่วังกระโจมนะคะ ให้เข้ามาเยี่ยมชม เข้ามาถ่ายรูปนะคะ และท่านใดเข้ามาเยี่ยมชมที่ดินนะคะ ที่ท่านใดต้องการซื้อที่ดินนะคะ ก็จะได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ค่ะ นี่คือบรรยากาศของแปลงตัวอย่างนะคะ ที่เราปลูกต้นทานตะวันสวยๆไว้นะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังผลิดอกออกใบสวยมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ ดอก ดอกใหญ่มากๆเลยนะคะ เหลืองอลามงามตานะคะ ให้ท่านที่มาเยี่ยมชมได้มีโอกาสถ่ายรูปกับดอกทานตะวันสวยๆกันด้วยนะคะ ถ้าท่านใฝ่ฝัน และมีความฝันอยากจะมีบ้านสวนแบบนี้นะคะ ได้ปลูกต้นไม้ดอกไม้นะคะ ไว้ผ่อนคลายนะคะ เนี่ยค่ะ ที่นี่นะคะก็เป็นบ้านตัวอย่างของเรานะคะ ถ้าท่านชื่นชอบนะคะ ติดต่อหาตุ๊กเลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ เห็นไหมคะ โซนนู้นตรงที่ติดธงนะคะ คือตรงที่เราแบ่งขายนะคะ สนใจติดต่อเข้ามาด่วนเลยค่ะ